4 โสมในเซเว่นเพิ่มความปึงปั๋งเพิ่มพลังชายพร้อมออกศึกจริงไหม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูเจ้าโสมที่มีอยู่ในเซเว่นเมื่อทานแล้วนะครับหนุ่มๆแบบเราเนี่ยจะมีพละกำลังวังชาเนี่ยจริงไหมก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับผมได้ไปทำการหาข้อมูลมาแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้รับข้อมูลนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของโสมที่มีอยู่ในเซเว่นหรือหากใครนะครับอยากสปอนเซอร์หรือสนับสนุนช่องก็สามารถติดต่อนะครับกันเข้ามาได้นะครับและก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับตัวสมุนไพรนะครับที่มีวางขายอยู่ในเซเว่นเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกรับชมกันได้ที่ในช่องเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปสู่เนื้อหาแล้วก็ไปหาคำตอบกันเลยดีกว่านะครับว่าโสมสกัดในเซเว่นเนี่ยทานแล้วปึงปั๋งเพิ่มพลังชายพร้อมออกศึกจริงไหมโดยเราเนี่ยก็จะเห็นในร้านสะดวกซื้อเนี่ยหลากหลายรูปแบบเลยนะครับเพื่อให้มันง่ายต่อการใช้แล้วก็รับประทานนั่นแหละแล้วก็เข้าใจไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของแคปซูลหรือแบบน้ำก็มีนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักโสมกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปลงลึกกันนะครับถ้าพูดถึงโสมนะครับก็อาจจะคิดได้ว่ามันอาจจะเป็นหัว หรือเป็นเง่าหรืออาจจะเป็นรากสีเหลืองๆใช่ไหมถ้าพูดถึงโสมแต่โสมเนี่ยคือรากสมุนไพรโบราณนะครับที่ได้รับการยอมรับมานานกว่าพันปีแล้วนะครับนับได้ว่าเป็นราชาสมุนไพรเลยนะครับซึ่งจะมีสารออกฤทธิ์สำคัญนะครับที่ช่วยบำรุงกำลังปรับสมดุลในร่างกายและบรรเทาอาการอ่อนล้าเรื้อรังนะครับซึ่งในสมัยโบราณเนี่ยนะครับโสมก็นิยมนำมาปรุงเป็นยาต่างๆจนถึงปัจจุบันนี้เลยโสมนะครับเป็นสมุนไพรที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มผู้ชายโดยเฉพาะในแถบเอเชียของเรานะครับเนื่องจากมีคุณสมบัติส่งเสริมสุขภาพโดยรวมซึ่งส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงสมรรถภาพทางเพศได้ดังนี้นะครับ 1. ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศและแก้ไขภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศโสมโดยเฉพาะโสมเกาหลีเนี่ยมีสารตัวหนึ่งอยู่นะครับชื่อว่าจินเซนโนไซซึ่งมีการศึกษาด้วยนะครับพบว่าอาจช่วยในการปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศให้กับผู้ชายนะครับที่มีภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศในระดับเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางซึ่งกลไกที่เชื่อกันก็คือโสมเนี่ยจะช่วยเพิ่มการผลิตสารไนตริกออกไซด์ตัวสำคัญมากๆเลยนะครับซึ่งโสมนะครับจะช่วยเพิ่มนะครับผลิตสารตัวนี้ขึ้นมานะครับซึ่งไนตริกออกไซด์เนี่ยจะเป็นโมเลกุลนะครับที่ช่วยขยายหลอดเลือดนะครับทำให้เลือดไหลเวียนไปยังน้องชายของเราเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับจึงช่วยส่งเสริมนะครับให้เกิดการแข็งตัวของน้องชายและเพิ่มความพึงพอใจให้กับตัวเราด้วยนะครับในการที่จะมีพสพแม้ว่าโสมนะครับจะไม่ได้มีผลโดยตรงต่อการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะครับแต่การฟื้นฟูการทำงานของหลอดเลือดก็เป็นปัจจัยสำคัญเช่นกันนะครับ 2. บำรุงกำลังและลดความเหนื่อยล้าทางกาย โสมนะครับจัดเป็นสารในกลุ่มอะแดปโตเจนนะครับซึ่งจะเป็นสารที่ทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับสามารถปรับตัวกับความเครียดและความเหนื่อยล้าของเราได้ดีขึ้นทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่านะครับและมีพลังงานเพิ่มขึ้นเมื่อร่างกายของเรานะครับมีความทนทานนะครับต่อความเครียดทางร่างกายและจิตใจเนี่ยระดับความอ่อนเพลียโดยรวมเนี่ยก็จะลดลงซึ่งแน่นอนนะครับว่าความเหนื่อยล้าตรงนี้นะครับเป็นสาเหตุหลักหนึ่งเลยนะครับที่ส่งผลต่อความต้องการของเราซึ่งแน่นอนว่าหลายคนเจอปัญหาที่ว่าอายุมากขึ้นนะครับอาจจะมีความรู้สึก หรือความต้องการเนี่ยลดลงซึ่งแน่นอนว่าความเหนื่อยล้าตรงนี้นะครับส่งผลกระทบเป็นอย่างมากเลยต่อความต้องการของเราและสมรรถภาพทางเพศด้วยการรับประทานโสมนะครับจึงเป็นการบำรุงสุขภาพร่างกายแบบโดยรวมนะครับให้กลับมาแข็งแรงและสมบูรณ์นั่นเองซึ่งแน่นอนว่ากลับมาแข็งแรงสมบูรณ์แล้วเนี่ยจะส่งผลให้เราเนี่ยมีพละกำลังและความทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมต่อการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันด้วยแล้วก็กิจกรรมบนเตียงมากยิ่งขึ้นนะครับ 3. ลดความเครียดและปรับสมดุลของฮอร์โมนความเครียดและสุขภาพจิตที่ไม่ดีนะครับแน่นอนว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่ทำให้เกิดภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้โสมจะมีคุณสมบัติในการเข้าไปช่วยปรับสมดุลของระบบประสาทและอารมณ์ลดความวิตกกังวลด้วยนะครับแน่นอนนะครับว่าอารมณ์ของเราดีขึ้นความวิตกกังวลของเราลดลงเนี่ยจะส่งผลทำให้สุขภาพจิตของเรานั้นดีขึ้นนอกจากนี้นะครับโสมบางสายพันธุ์เนี่ยยังมีส่วนช่วยในการปรับสมดุลนะครับของฮอร์โมนเพศด้วยซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อฮอร์โมนของเรานะครับอยู่ในระดับที่เหมาะสมเนี่ยและมีความเครียดที่ลดลงด้วยก็ส่งผลดีนะครับต่อความต้องการของเรานะครับและยังช่วยเพิ่มความมั่นใจทางจิตใจนะครับในการทำกิจกรรมบนเตียงกับคู่นอนได้อีกด้วยนะครับสรุปนะครับโสมนะครับจะให้ประโยชน์ต่อผู้ชายโดยที่จะไม่ได้มุ่งเน้นนะครับไปที่การเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนเพศแบบโดยตรงนะแต่จะเป็นการเข้าไปฟื้นฟูร่างกายและจิตใจแบบโดยรวมนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ที่สุดเลยซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการไหลเวียนของเลือดนะครับไปยังน้องชายของเราและลดความอ่อนเพลียเรื้อรังรวมไปถึงความเครียดด้วยซึ่งจุดนี้แหละจะเป็นอุปสรรคสำคัญนะครับต่อสมรรถภาพของเราซึ่งแน่นอนนะครับว่าโสมเนี่ยก็สามารถที่จะหามาใช้แล้วก็มารับประทานได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของหัวสดๆหรือแบบผงแบบแคปซูลแบบน้ำนะครับก็มีให้เราได้เลือกซื้อเลือกหานะครับตามร้านสะดวกซื้อนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเราพูดถึงข้อดีไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาพูดกันต่อในเรื่องของข้อควรระวังนะครับในการใช้โสมจะมีอะไรบ้าง ไปดูกัน ข้อควรระวังอันดับแรกนะครับ ไม่ควรใช้ในผู้ที่มีอาการป่วยเฉียบพลัน เช่น คนที่มีไข้สูง ติดเชื้อ หรือมีความดันโลหิตสูงที่ควบคุมไม่ได้นะครับ เนื่องจากโสมเนี่ยอาจจะเข้าไปกระตุ้นนะครับให้ร่างกายตื่นตัวและมีผลต่อความดันโลหิตได้นะครับ ข้อควรระวังถัดมานะครับ ใช้ร่วมกับยาบางชนิดนะครับ เช่นยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะครับ ยาเบาหวาน หรือยากดภูมิ เพราะโสมนะครับอาจจะเข้าไปเสริมฤทธิ์นะครับ เสริมฤทธิ์ก็คือการเข้าไปสนับสนุนยาตัวนั้นเนี่ยนะครับ หรืออาจจะเข้าไปช่วยลดประสิทธิภาพของยาเหล่านี้ได้นะครับ ใครที่ใช้ยาเหล่านี้อยู่เนี่ยก็ควรระวังนะครับ ถัดมานะครับควรหลีกเลี่ยงการรับประทานโสมก่อนนอนนะครับ เนื่องจากฤทธิ์ของโสมนะครับจะเข้าไปกระตุ้นนะครับ อาจทำให้เราเนี่ยนอนหลับยากหรือไม่สนิทได้นะครับ โดยเฉพาะในผู้ที่มีปัญหาเรื่องการนอนอยู่แล้วนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็น 4 โสมในเซเว่นนะครับปึงปังเพิ่มพลังชายพร้อมออกศึกจริงไหมนะครับ หากใครชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง หรือกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และแน่นอนนะครับผมก็ได้ทำเกี่ยวกับตัวสมุนไพรนะครับที่จะเข้าไปช่วยเพิ่มความอึดถึกทนนะครับให้กับผู้ชายเนี่ยเยอะเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกชมได้เลยนะครับ ในช่องผมทำออกมาเยอะแยะเลย หรืออยากให้ผมทำข้อมูลเกี่ยวกับตัวไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้ผมก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับ